สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่มุมเดิมมุมประจำของเรานะคะ เกดก็มาชวนทุกคนทำอาหารอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำเป็นอาหารแบบจานเดียวง่าย ๆ เลยทุกคน เพราะว่าเกดช่วงนี้คือยุ่งมากหลาย ๆ คนก็ทราบว่าเราก็กำลังเตรียมตัวย้ายบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ระหว่างที่ลูกไปโรงเรียนเนี่ยเกดก็มีการแบบทยอยที่จะเริ่มเก็บของบ้างแล้ว เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะย้ายบ้านแล้ว ซึ่งของเนี่ยคือมันเหมือนบ้านเล็กๆเนาะ เหมือนจะของไม่เยอะ แต่พอเก็บไปเก็บมาเอ้ยเยอะอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มแบบทยอยบางส่วนนะคะ ส่วนไหนที่เราแบบไม่ได้ใช้เราก็เก็บก่อน แต่อันไหนที่ยังใช้อยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีเวลาอยู่นะคะ ก็อย่างตอนนี้สลิมก็ไปดูบ้านช่างเข้ามาแบบว่า มันก็ยังมีdefect รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่ยังต้องเก็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยช่างก็ยังมาเก็บงานอยู่นะคะ ส่วนช่าง built-in ก็น่าจะเข้าอีกวัน 2-3 วันประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือแบบวุ่นวายนิดหน่อย <laughs> เราก็จะมีเวลาที่แบบทำงานช่วงที่ลูกไปโรงเรียนพอลูกกลับมาเนี่ย เราก็เอาเวลาของเราเนี่ยให้ลูกนะคะ เราไม่สามารถปลีกตัวไปทำอะไรอย่างอื่นได้เลย ก็เลยนี่แหละค่ะวันนี้ก็ทำเมนูที่แบบไม่ได้มีอยู่ในหัวเลยว่าเปิดตู้เย็นเจออะไรก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำเมนูนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นแบบพาสต้านะคะ เป็นซอสครีมเนื้อนะคะ คือเกดอ่ะจะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่ลูกจะกลับมาจากโรงเรียน คือถ้าไม่เสร็จก็อย่างน้อยก็เกือบเสร็จอ่ะ พอถ้าลูกกลับมาปุ๊บเราจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน คือเหมือนเขาไปโรงเรียนทั้งวัน พอเขากลับมา พอเราทำนู่นทำนี่เรายุ่งอ่ะเขาจะเกดมีความรู้สึกว่าเขาเรียกร้องความสนใจ เพราะเขาไม่ได้เจอเราทั้งวันเนาะ แล้วพอกลับมาแม่ก็ไม่สนใจอีกแม่ก็ทำงานทำนู่นทำนี่อ่ะเกดมีความรู้สึกว่าเขาจะดื้อเป็นพิเศษ แล้วเขาก็จะแบบป่วนเขาจะแบบว่าวุ่นวายจะงอแงจะเอาแต่ใจคือเรียกร้องความสนใจจากเรา เกดก็เข้าใจได้แหละว่าเขาก็ต้องการเราเนาะเราก็เลยอยากให้เวลาที่แบบเขากลับมาจากโรงเรียนเราก็ให้เวลาเขาเต็มที่เกดก็จะไม่ทำอะไรจนกว่าแบบจะเอาลูกเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาแค่แบบสั้นๆนะคะ 2-3 ชั่วโมงในต่อวันอะไรอย่างเงี้ยในวันที่แบบจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แต่เสาร์อาทิตย์ก็คือให้เต็มที่ไปเลยลูก <laughs> ทั้งวันคลุกกันอยู่กับแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำอาหารกันค่ะทุกคน เราก็จะซับน้ำนะคะ ออกจากเนื้อใช้ทิชชู่สำหรับทำอาหารนะคะ ไม่ใช่ทิชชู่ทำอาหาร ทิชชู่สำหรับแบบสัมผัสอาหารได้ เสร็จแล้วเราก็จะย่างนะคะ เกดไม่ได้หมักอะไรเลยนะ เนื้อก็คือเป็นเนื้อเลยนะคะ ไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไร เกดก็ใช้กระทะแบบทรงกว้างๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดในนี้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใช้กระทะแบบสำหรับย่างอะแล้วเวลาเราผัด มันกระทะมันไม่พอนะคะ เกดจะเอาน้ำมันที่เราแบบว่าย่างเนื้อเนี่ยผัดทำซอสนะคะ แต่เราก็จะย่างให้สุกประมาณสัก 70% นะคะ ไม่ได้ให้สุก100นะ ตอนนี้เส้นก็สุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเส้นเนี่ยมาน็อกน้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแบบไม่สุกเกินไปจนเละนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำ อันนี้ก็คือไม่ยุ่งกับเขาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมหั่นเห็ดนะคะทุกคน เห็ดวันนี้นะคะ เกดก็ใช้เป็นเห็ดแชมปิญอง คือเราอะรู้มาตลอดว่าเห็ดอันนี้มันก็คือเห็ดแชมปิญองนะคะ แต่เคยมี พี่คนหนึ่งนะคะ เขาเคยมาคอมเมนต์เกดบอกว่าจริงๆแล้วอะแชมปิญองมันก็คือเห็ดในภาษาฝรั่งเศสอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละเกดก็จำไม่ค่อยได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเกดนะว่าเห็ดจริงๆอันเนี้ยมันคือเห็ดอะไร มันเรียกว่าอะไร ในความเข้าใจของเราเราก็เรียกเห็ดแชมปิญองมาตลอด เพราะว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตในทั่วไปที่เขาขายที่ไทยอ่ะเขาก็จะเขียนว่าเห็ดแชมปิญองอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้มาตลอดเข้าใจมาตลอดว่ามันคือชื่อเห็ดแชมปิญองแต่จริงๆว่าพี่เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร รู้ก็คอมเมนต์ให้ความรู้เกดหน่อยนะคะ เห็ดก็คือแบบ ช้ำมาก เพราะว่าซื้อมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคน เกดไม่ได้มีโอกาสทำนะคะ ถ้าไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้อาจจะต้องทิ้งไปแล้วนะคะ เห็ด สู้ชีวิตสุดๆไปเลย แต่เกดชอบกินเห็ดอันนี้มากเลยนะ เกดว่ามันอร่อยอ่ะ มันเหมือน มันมีความรู้สึกเหมือนเห็ดฟางนะทุกคน อยู่ที่ตุรกีเกดก็ใช้เห็ดอันนี้แหละค่ะแทนเห็ดฟาง ใส่ต้มยำ ใส่ผัด ใส่แบบทุกสิ่งอย่าง เนื้อของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเนื้อต่อนะคะ เนื้อคือน่ากินมาก หอมมาก อันนี้แบบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ หอมอะอดใจไม่ไหว <laughs> ขอสักหน่อย ขอสักหน่อยนะคะ ชิมก่อน ชิ้นนี้นะคะ นี่ คลุกกับเกลือพริกไทย เนื้อดีมาก แค่นี้ก็คืออร่อยแล้ว เก๋ก็จะซอยบางๆหน่อยนะคะทุกคน ก็ไม่บางหรอก เพราะว่าก็ประมาณพอดีคำแหละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนื้อเราก็จะพักไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปผัดซอสกันค่ะ ผัดซอสนะคะ เราก็จะใช้กระทะที่เราย่างเนื้อเมื่อกี้นะคะ ทุกคน น้ำมันอะไรใด ๆ ที่แบบเศษอะไรอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ทิ้ง เราก็จะเอาน้ำมันอันเดิมเลยนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ เพิ่มความหอม หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่มันก็จะหอมนะ พอเนยละลายนะคะ ก็จะเอาเห็ดลงไปผัด บางคนก็จะไปผัดหอมใหญ่กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะ แต่ว่าเวลาที่ทำพาสต้าบ้านเกดจะไม่ค่อยชอบใส่หอมใหญ่ในพาสต้านะคะ ก็คือจะไม่ใส่ ก็คือจะผัดเห็ดเลยค่ะ หอมมากเลยทุกคน อยากให้ YouTube มันมีกลิ่นมาก ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พริกไทยค่ะ พอผัดไปสักพักน้ำจากเห็ดก็ออกมาเยอะเลยนะคะทุกคน พอเห็ดสุกนะคะ เราก็จะใส่ครีมนะคะ วิปปิ้งครีมสำหรับทำอาหาร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อของเรานะคะลงไป แล้วก็เพิ่มความหอมนะคะด้วยออริกาโน่นะคะ และก็พาสลีย์นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นอาหารจานเดียวที่ทำง่ายๆนะคะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เกดกับสลิมก็จะกินกันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงหิวมาก ตอนนี้4โมงเย็นนะคะ เด็กๆเลิกเรียน6โมงเย็นนะคะ เราก็รอไม่ไหวอีก2ชั่วโมงกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆมาก็ค่อยให้เขากินกันนะคะ ด้วยความที่วันนี้แบบใช้พลังงานไปเยอะแล้วก็ไม่ได้กินข้าว กินอาหารเช้าตั้งแต่สายๆประมาณ10โมงนะคะทุกคน แล้วเกดก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลยทั้งวันก็คือกินกาแฟไป1แก้ว แล้วแบบมีคนถามเกดมาเยอะมากเลยเรื่องกาแฟเกดนะคะทุกคน คือเกดอะต้องขอโทษด้วยที่เกดไม่ได้แบบมาชี้แจงอะไรเลยอยู่ๆก็หายไปเลย ตอนนี้คือพอกาแฟมันหมดล็อตสุดท้ายเนี่ยเกดก็ไม่ได้ผลิตต่อนะคะ เพราะว่าเรากลับมาตุรกีใช่ไหมแล้วก็ไม่มีใครทำแทนเกดคือตอนนี้น้องสาวเกดอะค่ะไอวี่เขาก็มาเรียนที่กรุงเทพปกติจะเป็นเขาที่ทำออเดอร์ให้เกดนะคะ พอเขามาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแม่เกดก็ไม่ไหว เพราะว่าแม่ก็งานเยอะทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะ ทั้งมีขนส่งทั้งร้านค้าไหนจะสวนอะไรอีกเนี่ยเขาก็ไม่ไหวเกดก็สงสารเขาเนาะถ้าแบบจะให้จ้างคนทำแล้วก็ให้แม่ดูแลอะไรเงี้ยมันก็ไปเป็นภาระแม่อีกอยู่ดี <laughs> เกดก็เลย ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ไทยที่จะไปดูแลมัน ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าเกดตั้งใจทำมากกาแฟ แล้วก็ถามว่าขายดีจนรวยไหม มันก็ไม่ได้ขายดีจนรวย มันก็ไปได้เรื่อยๆของมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ได้เลี้ยงเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค แต่ว่าคือตอนนี้เกดก็ต้องหยุดไปก่อน ถ้ามีโอกาสกลับไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างถ้ามันลงตัวเกดก็อาจจะกลับไปทำอีกนะคะ แต่เกดก็ไม่ได้แบบออกมาทำคลิปชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเหมือนร้านเกดมันก็แบบเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย จะให้มาแบบตั้งโต๊ะแถลงเกดก็รู้สึกว่ามันจะดูยิ่งใหญ่เกินไป <laughs> นะคะ ก็เลย ถ้าแบบมีลูกค้าทักหลังไมค์มาอะไรเงี้ย เกดก็จะชี้แจงลูกค้าไปเป็นรายๆอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ในตู้กับข้าวก่อนนะคะ ตู้กับข้าวก็คือ <laughs> เตาอบนะคะ เพราะเราไม่มีตู้กับข้าว อันนี้คือตู้กับข้าว <laughs> ถ้าทำกับข้าวแบบระหว่างวันอะไรเงี้ยก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารจานด่วนนะคะ 2คนกับซิลิมวันนี้ เหงาเหงา <laughs> ลูกไม่อยู่ น่ากินนะคะทุกคน หิวมากตอนนี้มือสั่นไปหมดแล้ว นี่ฉ่ำมาก เกดก็จะมีแบบซอสพริกนะคะ เพิ่มความแซ่บสักเล็กน้อย สลิมนะคะก็จะมีโยเกิร์ตด้วยนะคะ วันนี้ เมนูพาสต้าที่ตุรกีนะคะ เขาจะเรียกว่ามัคคาน่านะคะ แต่ถ้าพาสต้าภาษาตุรกีแปลว่าเค้กนะทุกคน <laughs> เกดก็ไม่รู้บ้านเราก็เรียกพาสต้าเนาะ บ้านเราก็แบบไม่ได้มีคำทับศัพท์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีภาษาที่เรียกอันเนี้ยคืออะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนที่ตุรกีเขาก็จะมีคำศัพท์ของเขา มาตอนแรกเกดก็บอกแม่สลิมว่าอยากกินพาสต้า แม่สลิมไปซื้อเค้กมาให้เกดกิน <laughs> พาสต้ามันแปลว่าเค้กในภาษาตุรกีนะคะ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรนะคะ เมื่อกี้บอกไป มัคคาน่านะคะ เด็กๆชอบมาก กลับมาจากโรงเรียนก็ตาม step นะคะโหยมาเลย ไม่รู้แบบที่โรงเรียนไม่กินข้าวหรือยังไง
ก็ไปกินข้าวที่โรงเรียนแล้ว
กินข้าวที่โรงเรียนแล้วแต่กลับมาบ้านก็หิวอีกเหรอ
ไม่ไปกินข้าวแล้ว
โอ้กินข้าวแล้วโอ้แม่ไม่ได้ดุแม่ไม่ได้ว่าอะไร
Yummy.
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ อืม
พี่โคไลพูดภาษาไทยกับป๊าป๊าชิป๊าป๊าเข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม อืม อร่อยมาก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 ครับ Thank you. Thank you. อืม แซ่บบอ
แล้วก็ดิจู
แซ่บบอครับ แซ่บบอครับ
แซบอยู่ครับไปค่ะคนไรตอบสิ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บบอครับ
วันนี้ใช้พลังงานเยอะเหรอครับที่โรงเรียน <laughs>
ไม่ใช่ครับ
ยัมมี่ไหมแม่ใคร
น้ำ
อย่ากระโดดจะตก
น้ำ น้ำ
<laughs> ยัมมี่มากเหรอ กินให้หมดนะครับ
จะเอาอันนี้
โอเคครับ
อยากกินน้อยหน่อยก็กิน
ใช่ อยากกินอันไหนก็กิน <laughs> คือเด็กๆที่บ้านเนี่ย เกดก็จะทำอะไรให้กินก็คือต้องกินนะคะ สมมุติถ้าวันนี้แม่ทำอันนี้แล้วไม่อยากกินก็คือไม่มีเมนูอื่นให้กินแล้วนะ
แม่
ก็คือต้องกินเมนูที่มีที่บ้าน เราจะไม่ spoil ลูกในเรื่องของการกิน ก็คือเราก็จะสอนลูกว่ามีอะไรก็ต้องกิน แต่แบบแต่ละวันเนี่ยเกดก็จะถามเขาว่าวันนี้อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาช่วยคิดเมนูมา แต่ถ้าวันไหนที่เขาแบบไม่ได้มาช่วยคิดเมนูอะเกดทำอะไรก็คือต้องกินอันนั้นนะคะ
อะไร
เขาจะได้แบบเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย มีอะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องมาก เพราะว่า จากประสบการณ์ส่วนตัวเกดเกดค่อนข้างที่เป็นคนแบบเลือกกินอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวก็คือ อาจจะโดน spoil มาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่
<laughs> ก็จะแบบว่ากินยากหน่อยนึงอะไรเงี้ยเกดก็ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นเหมือนเรา
แม่
เพราะรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตลำบาก
แม่
กินอาหารอิ่มนะคะ เด็กๆก็ร้องขอผลไม้
บัส
เราก็จะมาปอกแตงโมแคนตาลูปแล้วก็
พัดลูกโป่ง
องุ่นนะคะ
อย่าเพิ่งโอ้
พี่ก้อยกินแล้วมันจะสีแดงไหมเนี่ย
ไม่รู้
สีอะไรคะข้างใน
สีแดง
สีแดงเหรอ
สีแดง
ว้า
สีแดง
วแตงโมไม่มีเม็ด
สีแดง แต่ว่ามีผู้เห็นอยู่
อันนี้มันเป็นเม็ดสีขาวๆเขาเรียกแตงโมไม่มีเม็ดลูก แต่มันก็มีนั่นแหละ
สีแดง
ว้า
มันไม่สีแดงมันไม่เป็นสีลูก
ว ระวังตกนะลูก
บัส ไปแล้ว
ให้ชิมก่อน
อยากดิมด้วย
ยังมีไหม ชื่นใจไหมคะ เอาแคนตาลูปด้วยไหมครับ
เอาจะกินแต่มู
แคนตาลูป
มากเคยกินที่โรง
ชอบมากเลยเหรอ
น้าเพื่อนตอนไปถึงโรงเรียนเพื่อนเคยกินที่โรงเรียน
เหรอครับ
ใช่
อะไรนะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปเหรอ
ใช่
<laughs>
ฮะ แคนตาลูป
เหรอ นั่งพื้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
นั่งโต๊ะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้อะ เรียกป๊าป๊ามากินด้วยเร็ว
บอกกัน
แตงโมหวานไหมลูก อร่อยจังเลย
เอาไม่เอาไม่เอา ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กิน
กิน
อย่าเอามีแตงโมอยู่ ทำไมอ่ะ
เพื่อดีใจมากๆชอบมัน
อร่อยมันหอมมากเลยแคนตาลูปอ่ะ
ขอลองหอมดู
เอากินเลย
มากินแล้ว ตลกจังเลย บ้าบ้าอ่ะ อ่ะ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 
เอาไปเลย บอกเขาไม่ละ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เกดก็จะพาเด็กๆไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนอีกนะคะ วันนี้ก็มาทำอาหารง่ายๆค่ะทุกคน มื้อเย็นสำหรับใครที่นึกอะไรไม่ออกก็ก๊อปการบ้านได้นะคะ <laughs> ลอกการบ้านเกดได้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอเกดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้
แล้วก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย